สวัสดีครับเจครับ BitcoinMiner ครับ วันนี้เรามาขุดเจ้าตัว whatminer นะครับ M32S นะครับ ตัวนี้ 64 terahash นะครับ กินไฟ 54 วัตต์ต่อ 1 terahash นะครับผม ก็คือประมาณ 3,400 วัตต์นะครับผม เดี๋ยวหลุดนะครับ ตัวนี้ก็พัฒนามาจากรุ่นก่อนนะครับ ก็คือเพิ่มตัวเปลี่ยนแจ็คพัดลมนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีปัญหาตรงแจ็คนะครับ เป็นพัดลม 4 pin แล้วนะครับ พัดลมแบบเดิมมันจะเป็น pin แบบ Antminer นะครับ มันจะค่อนข้างจะทนกับพัดลมตัวใหญ่ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็แรงขุด 64 terahash นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากินจริงๆกี่ขุดได้จริงๆกี่ terahash นะครับ นี่ whatminer นะครับ อันนี้เราก็เริ่มขุดแล้วนะครับผม ก็ใช้โปรแกรมสแกน IP นะครับผมก็จะเจอ IP ของตัวนี้ เราก็เอามาเปิดในโคมนะครับ แต่ตัวนี้มันจะค่อนข้างจะต้องเป็น HTTPS นะครับผม ก็จะมีขึ้นแจ้งเตือนนิดนึงนะครับ ว่าเปิดไม่ได้ก็ต้องกด Advanced มานะครับผม แล้วก็เปิดเข้ามา แล้วก็ล็อกอินด้วยรหัสแอดมินนะครับผม ล็อกอินเข้ามาเสร็จก็จะมีหน้า status นะครับ ตอนนี้ก็แรงขุดอยู่ที่ 65 terahash นะครับผม การ์ดแล้วประมาณ 20 กว่า terahash อุณหภูมิอยู่ที่ 78 นะครับอ๋อไม่ใช่ 67 นะครับผมกับ70 นะครับ ก็จะบอก pool ในการขุดนะอันนี้ F2 pool นะครับผม แล้วก็บอก status ต่างๆ อีเวนต์ต่างๆ error ไม่มีนะครับผม แล้วก็ restart ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมนูก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย ก็คือ status คือหน้าแรกหน้านี้ แล้วก็ดู API log การทำงานของ API นะครับ ก็สามารถยิงเข้ามาดึงข้อมูลได้ System log นะครับผมก็เป็นข้อมูล log ของการทำงานเครื่อง Miner log นะครับ อันนี้คือ log การขุดนะครับผม ว่าขุดอะไรยังไงได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ process ก็คือจะมี process บอกว่ามี process อะไรทำงานอยู่บ้าง Overview ก็เป็นข้อมูลเครื่องนะครับผมก็เป็น M32 นะครับ V10 นะครับตัวนี้ โอเค แล้วก็ System ก็จะมีข้อมูลในการเปลี่ยน IP เปลี่ยนวันที่นะครับผม sync วันที่ต่างๆ ภาษาต่างๆ นะครับผม แล้วก็ Admin ก็คือเปลี่ยน password ได้นะครับ Reboot เครื่องก็คือสามารถสั่ง Reboot เครื่องได้ Interface ก็คือใช้ Fix IP นะครับผม อันนี้ก็ Edit ได้นะครับ Edit ก็จะให้ Fix IP นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือ config pool นะครับผม อันนี้ก็จะ config pool ใส่ BTC นะครับผม แล้วก็สามารถเลือก pool ที่เขาให้มาก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้เลย หรือถ้าจะเลือก pool เองก็กด custom นะครับ ก็จะแก้ได้นะครับ แก้เสร็จก็ใส่ worker แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างครับ กด save ได้เลย save เสร็จก็จะมาอยู่หน้า status การทำงานแบบนี้เลยนะครับ 65.7 TH นะครับผมใช้จริง 64 วิ่งเกินๆนะครับผม กินไฟ 3,200 วัตต์นะครับผม power ตัวนี้ก็เป็น power นะครับ ตัวให้กำลังไฟ 12 โวลต์ 15 แอมป์เลยนะครับ แน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็รีวิวตัว M32S นะครับผม ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็มีพอร์ตด้านหน้ามีพอร์ตแลนนะครับ แล้วก็ปุ่ม reset ปุ่ม refresh IP status เครื่องนะครับ ใส่ micro SD card ไว้สำหรับลงเฟิร์มแวร์ แล้วก็ซ็อกเก็ตพัดลม สายเป็นหัวเหลี่ยมนะครับ เพื่อให้รองรับไฟได้เยอะนะครับ ด้านหน้าก็มีพัดลม power นะครับผม โอเค วันนี้ก็ฝากติดตามนะครับ Bitcoin Miner นะครับ J ครับผม บ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับผม